อ่าวไทยออนทัวร์บุกหนองกรุงศรีณลานสนามหน้าที่ว่าการอำเภอ วันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคมนี้ สองวันเท่านั้น ที่สุดแห่งอาหารทะเลสด feel ตลาดนัด และสินค้าอาหารสำเร็จรูปต่างๆ เหมือนยกทะเลสดสดๆเป็นๆ มาถึงบ้านเราแล้ว กับงานตลาดนัดอ่าวไทยออนทัวร์ยกทัพบุกหนองกรุงศรีวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคมนี้ ณ ลานสนามหน้าที่ว่าการอำเภอ เริ่มขายในเวลาบ่ายโมงถึงสองทุ่ม อยากเห็นความยิ่งใหญ่ของอาหารทะเลสดๆ จากฝั่งอ่าวไทย กุ้งกล้ามกรามเป็นๆ เลือกจับตักเอง หอย หมึก ปู ครบ ขนมาเต็มระบบ ขนกันมามากกว่า สอง ตัน หอยมีจำนวนจำกัด หมดแล้ว หมดเลย รีบเด้อพี่น้อง แล้วพบกัน ตลาดนัดทะเลอ่าวไทยออนทัวร์ณลานสนามหน้าที่ว่าการอำเภอ วันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคมนี้